สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับทีเด็ดงวดนี้ ชมแล้วสุขใจ สามตัวบน อาจจะปังปังนะครับสำหรับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับ ทำไมถึงเขียนจนสวยหรูแบบนี้นะครับก็เลขมันน่าน่าถูกนะครับคุณครับก็ลองมาชมนะครับก่อนชมโปรดได้มาฟังคำเตือนกันนะครับ สูตรชมแล้วสุขใจนะครับ ข้อมูลในคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกกฎหมายเท่านั้นเองนะครับ ครับคุณครับมันเป็น ทำระยะสั้นๆนะครับสักห้าหกงวดนะครับมันถูกสามตัวสามตัวอย่างนี้เลยนะครับ งวดนี้มันจะเดินต่อให้เราหรือไม่นั้นก็ไม่ทราบหรอกนะครับคุณครับ ก่อนชมนะครับ เพื่อเป็น สิริมงคลของทางช่องเรานะครับก็ ส่งเสด็จพระองค์ท่าน ขึ้นสู่สวรรคาลัยนะครับคือนี่นะครับเหรียญของพระองค์ท่านนะครับ พระพันปีหลวงของเรานะครับคุณครับเราก็สุดจะนะครับซาบซึ้งและก็ตื้นตันนะครับคุณครับเนี่ยในสมัยที่พระองค์นะครับตอนนั้นก็นะครับในเหรียญก็เขียนว่านะครับ สมเด็จพระนางเจ้านะครับ สิริกิติ์นะครับพระบรมราชินีนาถนะครับตอนนี้ท่านเป็นพันปีหลวงของเรานะครับเนี่ยด้านหลังนะครับคุณครับเนี่ยนะครับเหรียญของพระองค์เป็นที่ระลึกนะครับเหรียญห้าบาท นะครับซึ่งเป็นเหรียญเก่าแก่นะครับก็ยึดในจิตใจของกระผมตลอดนิรันดร์กาลนะครับหรือแม้พี่น้องชาวไทยของเราทุกคนนะครับ ที่เราก็ถวายนะครับความอะไรกับพระองค์อยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มีสิ่งอะไรนะครับที่จะนะครับหยิบยื่นเพื่อเป็นความสุขให้กับคุณคุณได้นะครับนะครับนี่ก่อนนะครับ ขอเชิญเอาเหรียญท่านออกนะครับ ครับคุณครับนี่นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะนำเลขนะครับแบบ สามตัวนะครับ คุณครับอย่าข้ามเข่งกันมากนะครับ กับผมไม่ทราบว่าจะเขียนอะไรเนี่ยครับอาจสุขใจหรือจะไม่สุขใจยังไงก็ลองลองดูนะครับเพราะมันเป็นสูตรสามตัวที่ถูกทุกงวดนะครับสำหรับท่านที่แสวงหา โชคกันนะครับคุณครับ เราจะเริ่มเพียงแค่นี้เท่านั้นเองนะครับมันได้สามตัวแบบไหนนะครับไม่ใช่เล่นกลไม่ใช่อะไรแล้วครับคุณครับเลขมันมีที่มาจริงๆนะครับเว้นแต่งวดนี้มันจะหยุดพักเดินนะครับไปออกสูตรไหนที่ทำไปนะครับ นี่นะครับก็ นี่เราใช้เลขที่ออกไปแล้วนะครับงวดนั้นมันออกแปดเก้าแปดนะครับแล้วก็มาจนถึงงวดนี้นะครับที่ออกไป เก้าเจ็ดสองนะครับคุณครับเราก็ทำได้แบบนี้นะครับเลขตัวนี้เป็นเลขสไลด์รับกันนะครับแล้วก็พร้อมกับคู่ออกของเขาเลยนะครับตัวล่างนี้เป็นคู่นะครับตัวนี้มันออกเราวงเลยนะครับ ออกอย่างนี้นะครับ อ่าห้านะครับห้านี่เราจะใช้ตัวหลังนะครับคุณครับห้าใช้ตัวหลังนะครับ อ่าห้าหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเราจะวางอ่าสี่เอาไว้หมดนะครับท่านก็เห็นอยู่แล้วนะครับในสูตรของช่องให้แม่นๆนะครับบางท่านก็บอกว่าสูตรทำไมไม่ตรงกันคุณครับมันตรงกันนะครับบางท่านไม่เข้าใจเองนะครับสูตรที่เรานำมาประกบกันนี่นะครับบางตัวนะครับมันไปอยู่ตัวล่างอะไรอย่างนี้เราก็เลยต้องพยายามที่จะเอาตัวบนนะครับทีนี้เรามาดูคู่นะครับคู่เราได้อะไรนะครับนี่เราเดินมาเราได้ห้ากับหนึ่งใช่ไหมครับมันออกที่อะไรครับตอนนี้มันออกที่หนึ่ง อ่าสี่ห้าแบบนี้นะครับคุณเราลองมาดูเดินเดินคู่ของเขาดูนะครับ ตัวหน้านี้เราได้สิบสี่นะครับเราใส่สี่เข้าไปนะครับตัวนี้เราได้แปดตรงๆนะครับอ่านี้เราก็ใส่แปดเลยนะครับคือตัดตัวหน้าออกแต่อันนี้ไม่มีค่ามันก็คือได้แปดตรงๆของเขาแล้วเราก็เดินมาหาหนึ่งกับห้าอย่างเงี้ยนะครับมันจะเจอหรือไม่นะครับคู่ของเขานะครับ อ่าได้ห้าห้าเก้าห้าเก้ายังไม่ออกนะครับที่จริงมันออกเก้าห้าหนึ่งอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเนี่ยห้าเก้าห้าหนึ่งไม่ออกแล้วทีนี้ไปอีกนะครับหนึ่งหรือห้ามันคู่กับอะไรนะครับ หก เจ็ดนะครับ แปด เก้า ศูนย์หนึ่งเนี่ยเราชะงักไว้ตรงนี้นะครับอ่าหนึ่งหนึ่งเขาจะมากับอะไรนะครับอ่าเดี๋ยวงวดต่อไปมันจะขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับเราก็มาดูนะครับศูนย์หนึ่ง สองสาม สี่ห้าเนี่ยคุณครับมันออกที่หนึ่งห้าอย่างเงี้ยนะครับคุณครับเนี่ยมันคู่หนึ่งห้าของเขาใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ยเราได้หนึ่งห้านะครับก็ออกตัวนี้พยายามนะครับคุณครับเลขเดี๋ยวนี้ชอบดึงกลุ่มนะครับชอบดึงกลุ่มนะครับเขาก็ออกไปที่หนึ่งสี่ห้าอ่าแบบนี้เลยนะครับงวดแรกนะครับในสูตรอ่าห้างวดนี้นะครับแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับตัวนี้เราเดินมันเป็นเลขสไลด์นะครับคุณครับอย่างนี้นะครับสไลด์ลงมาสี่อ่าไม่ออกนะครับออกห้าอ่าเราวิ่งที่ห้าอีกแล้วนะครับวิ่งที่ห้าแล้วก็จะวิ่งขึ้นไปอย่างนี้ตัวล่างเขาก็จะรับเลยนะครับก็คือสองอ่าเนี่ยเจ็ดนะครับตัวแทนเราไม่เอานะครับเราเอาแค่นี้ก่อนนะครับเพราะเลขเขากำลังเดินอย่างนี้เราได้ห้าสองนะครับเราก็ถูกห้าสองแล้วทีนี้เรามาดูคู่นะครับตามที่อาจารย์เรียนไว้นะครับว่าเดี๋ยวจะให้ดูคู่นะครับก็คือสูตรตัวนี้เลยนะครับเมื่อวานไม่ได้ทำนะครับวันนี้ก็เอามาลงเลยนะครับเราได้อะไรครับสองห้าเนี่ยคุณครับเนี่ยมันเข้าคู่ของเขาเลยนะครับผลปรากฏเราก็ไม่ต้องเดินไปแล้วนะครับเลขมันก็ออกแค่นี้ออกที่สองห้า สองอ่านี่นะครับคุณครับออกแบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็มาดูงวดถัดมานะครับตัวบนขึ้นไปตัวล่างสไลด์ลงอ่าอย่างเงี้ยนะครับอ่านะครับตัวบนนี้เราได้เก้าเนี่ยเก้ามาแล้วนะครับเก้า เก้ากับสี่นะครับเราเอาแค่เก้าตัวเดียวเพราะมันกำลังอย่างนี้นะครับแล้วมาดูตัวนี้เราได้อะไรครับสามกับแปดเห็นไหมครับเนี่ยมันก็ออกเก้าแปดเห็นไหมครับเนี่ยแปดเก้านะครับแล้วตัวล่างเราหาคู่เขานะครับเราได้แปดเก้าเราได้อะไรครับ เราได้ห้า กับเก้าเนี่ยคุณครับเนี่ยเราได้เก้าใช่ไหมแล้วก็ดูคู่มันชะงักเราก็ต้องไม่เดินเนี่ยนะครับอาจจะเดินไปก็เจออีกแต่เราตอนนี้มันออกอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยมันก็ออกที่ แปด อ่าเก้าห้านะครับออกที่แปด เก้าห้า อ่านะครับบางสูตรมันก็ง่ายแบบนี้นะครับคุณครับเวลาหวยออกแล้วถ้าหวยมาออกเนี่ยคุณครับเราก็งมโคงนะครับงมโคงจริงๆอ่าวิ่งขึ้นไปตัวบนสไลด์ลงอ่านะครับสไลด์ลงนะครับเราได้อะไรครับ อ่าเก้า อ่านะครับศูนย์เนี่ยคุณครับเนี่ยมันสไลด์ลงตัวบนนี้เราไม่ได้ใช้ตัวแทนนะครับอันนี้ อ่าคือสไลด์ลงมาเฉยๆนะครับเข้าใจด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็ตัวนี้เราได้อะไรครับได้ศูนย์กับห้าเราไม่เอาห้านะครับเพราะเลขกำลังวิ่งขึ้นไปแบบนี้ใช่ไหมครับเนี่ยเราได้ศูนย์ตัวเดียวอ่านะครับงวดนี้อ่าแล้วก็มาดูคู่ของเขานะครับเราได้อะไรนะครับ อ่าเจ็ดกับสี่อ่านะครับเรายังไม่เจอศูนย์นะครับแปด เก้าศูนย์เนี่ยเรามาชะงักไว้ก่อนมันคู่กับอะไรนะครับห้า หก เจ็ดเนี่ยคุณครับเห็นไหมครับมันก็ออกอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยศูนย์เนี่ยเห็นไหมครับศูนย์มันศูนย์เจ็ดเขาดึงกลุ่มคุณครับเนี่ยก็พยายามนะครับถ้าเราได้คู่แล้วเราก็เอาคู่แบบนี้ไปใช้นะครับก็พยายามดูนะครับพยายามดึงกลุ่มเอานะครับ เลขนะครับก็ผมนั้นทำไปตามสูตรจริงๆนะครับคุณครับไม่มีที่ว่าจะไปดัดแปลงไม่มีที่ว่าจะอะไรเลยนะครับเอาตัวที่เขาออกไปจริงๆแล้วก็มาทำกันจริงๆจังๆอย่างนี้นะครับให้เห็นเลยนะครับเว้นแต่มันจะสูตรนี้ไม่ออกก็ไปออกอีกสูตรนึงนั่นแหละครับคุณครับ เราชอบไม่เหมือนกันบางทีเราชอบผิดเนี่ยนะครับมันก็ถึง นะครับ เอาไปเป็นแนวทางนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อชมแล้วก็อยากให้คุณสุขใจนะครับคุณครับอย่าเคร่งเครียดเลยนะครับคุณครับ เพราะว่านะครับทุกอย่างทุกสิ่งเดี๋ยวนี้นะครับมันก็ลุมเล้าแม้แต่บรรยากาศแม้แต่อะไรนะครับ บางท่านก็บอกอาจารย์พูดนอกเรื่องเอาอะไรมาโอ้ขอโทษนะครับขอโทษครับคุณครับดูนะครับเราได้อะไรครับสองเนี่ยสองเข้ามานะครับงวดที่แล้วนะครับมันออกเก้า เก้าเจ็ดสองนะครับแล้วก็มาดูตัวล่างเราได้อะไรครับ สองอ่าใช่ไหมครับเนี่ย อ่าแปดเราเอาสี่มานะครับสองกับเจ็ดเนี่ยตัวนี้ตัวแทนตัวเกิดนะครับเนี่ยหกกับหนึ่งเห็นไหมตัวนี้มันสองนะครับอ่ะกับเจ็ดนะครับตัวนี้ห้ากับศูนย์นะครับเราไม่เอานะครับเราก็ไปหลงแค่ตัวนี้ตัวเดียวเห็นไหมครับเนี่ยนะครับเราจับยังไงแล้วก็ถูกอยู่แล้วนะครับถ้าเราไม่มองอย่างนั้นนะครับคุณครับเนี่ยเห็นไหมมันได้สองเจ็ดมันออกสองเจ็ดจริงๆนะครับแล้วมาดูตัวล่างเราได้อะไรนะครับคุณครับคู่ของเขาเนี่ยคู่ของเขาลงมาดูนะครับ บางครั้งมันมันมันไม่สว่างนะครับเพราะเราดวงเรายังไม่ถึงครับคือดวงอ่าเราได้อ่าตัวนี้หกครับไม่ใช่เจ็ดนะครับเนี่ย หกนะครับเนี่ยหกหกหกนะครับสองทำหลายครั้งนะครับก็ยังลืมอยู่เรื่อยนะครับเนี่ยหกหกกับแปดนะครับแล้วก็เจ็ดกับเก้าเนี่ยคุณครับเนี่ยมันแค่นี้นะครับคุณครับมันเฉียดฉิวเราก็ไปเอาหนึ่งสองเก้าไปนู่นนะครับเพราะมันคู่เก้าหนึ่งอ่านะครับมันคู่เก้าหนึ่งเราก็คิดว่าอ้าวสองมันเจอสองก็คงไม่มีเจ็ดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปเอาคู่เก้าหนึ่งมันคู่เจ็ดเก้าคุณครับก็สอง เจ็ด เก้า แค่นี้เองนะครับเนี่ยดูให้ดีๆนะครับสองแล้วก็เจ็ดแล้วก็เจ็ด เก้านะครับมันก็ออกไปเลยนะครับเก้า เจ็ด สองเนี่ยคุณครับสูตรนะครับไม่ใช่เล่นกลไม่ใช่อะไรเลยนะครับคุณครับไม่ใช่หลอกลวงบางท่านก็บอกว่าอาจารย์เอาอะไรมาหลอกอีกคุณครับนี่คือกำไรเลยนะครับคุณครับ คือกำไรเลยนะครับอ่าถ้าเขาขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับคุณครับเราก็ไปดูนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับอ่านะครับเราได้ขึ้นเราเอาเห็นอย่างเงี้ยนะครับคุณครับเราจะได้อะไรเอ่ยนะครับอ่านะครับมันสองตัวมาตัวนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้มันตัวเดียวนะครับตัวนี้มันสไลด์นะครับตัวนี้มันก็หนึ่ง แล้วก็สองอ่าเนี่ยคุณครับเห็นไหมครับสองมันมาแล้วนะครับหนึ่งจะมาหรือไม่นะครับมันอยู่ตัวบนแล้วนะครับเราไปจับหนึ่ง เก้า สี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันบางสูตรนี้มันไปแบบนั้นนะครับคุณครับเราจะไปฝืนเขาไม่ได้เราฝืนเขากินเลยนะครับนี่มันมาทั้งสองทั้งเจ็ดงวดนี้นะครับมันเก้ากับสี่เนี่ยคุณครับเนี่ยคุณจะจับนะครับเก้า สองหรือสอง สี่อ่าอย่างเงี้ยนะครับคุณครับอ่าเรามันได้สองคู่นะครับเก้า สองเขาออกไปแล้วนะครับอาจารย์ก็ลองมาเดินหาคู่ดูนะครับก็ จับนั้นนะครับคุณครับจับเอานะครับก็ผมบางทีชอบไม่เหมือนกันนะครับเราได้อะไรครับหนึ่ง แปดเนี่ยนะครับ หนึ่ง แปดเราเดินหานะครับทีนี้อะไรครับ สอง เก้าเนี่ยคุณครับเนี่ยเนี่ยสอง เก้าก็คือตัวนี้ของเขาเลยนะครับเนี่ยสอง เก้าอ่านะครับสอง เก้าอ่าถ้าเราจับแบบนี้เอาไว้นะครับเดี๋ยวนะครับจับเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะเข้าใจ อ่าสองนะครับเราวิ่งสองนี่เรายึดมั่นสองนะครับสองถ้าหากว่าสองยังมานะครับสองยังไม่ล่มแบบนี้นะครับเราก็จับ สอง เก้าแล้วก็สอง สี่เอาไว้อย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าสอง เก้ากับสอง สี่อ่าแล้วทีนี้เรามาดูคู่ของเขานะครับถ้าเขาออกตัวนี้นะครับท่านก็จัดไปเลยนะครับเนี่ยแปด หนึ่งเนี่ยนะมาเลยนะครับหนึ่ง สอง เก้าเราให้ไปงวดที่แล้วไม่ออกอาจจะออกงวดนี้ก็ได้นะครับก็ลองลองดูนะครับทีนี้เราจะเดินมาหาสี่อ่านะครับสี่คู่กับอะไรนะครับ สาม สี่อ่า ศูนย์ หนึ่งเนี่ยนะครับสี่มันคู่กับหนึ่งใช่ไหมครับเราก็จัดไปแล้วนะครับคือเก้า สี่ หนึ่งแต่ทีนี้สองตัวนี้ถ้าเราสูตรนี้มามันมีสองใช่ไหมครับมันมันมันก็หายหนึ่งไปเออใช่ไหมครับเออเราก็จับสอง เก้า สอง สี่แล้วจับไปตามสูตรนะครับอย่างนี้เราก็จับเหมือนกันนะครับสอง สองก็สอง เจ็ดนะครับแล้วก็มาเจอเจ็ด เก้าเห็นไหมครับศูนย์อ่าแล้วก็จับศูนย์มันก็มีศูนย์ เจ็ดตัวเดียวถ้าจับอีกตัวมันก็เจอศูนย์อีกนะครับอ่าอย่างเงี้ยแต่เรามันออกอย่างนี้เราก็ต้องทำอย่างนี้ไปเลยนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการสับสนนะครับคุณครับการคิดคำนวณนะครับเผื่อเราจะได้มีโชคอาจารย์เนี่ยรอทุกลมหายใจเลยนะครับคุณครับไม่ใช่รอสูตรแบบนี้นะครับอาจารย์รอสูตรที่เราเป็นอมตะเลยอย่างนั้นนะครับเเราคิดได้ตัวเดียวแน่ๆอยู่แล้วชัวร์มากอาจารย์เนี่ยนะครับถูกแน่นะครับสี่สิบประตูของเราเนี่ยอย่างแล้วได้สองอย่างเงี้ยงวดที่แล้วก็เต็มเปาเลยนะครับเจ็ด เก้า สองก็ให้ดูแล้วนะครับมันถูกตั้งห้าครั้งเห็นไหมครับ คุณครับเรานี่นะครับก็ถ้าเป็นเลขสี่สิบตัวของเราถูกอย่างน้อยเราก็กลับแค่นั้นเองนะครับเพราะเขามีแค่บนอย่างเดียวนะอ่ามีแค่ล่างอย่างเดียวไม่มีบนให้นะครับถ้ามีบนเมื่อไหร่แล้วก็โอ้โหนะครับคุณครับแล้วคุณจะเห็นว่านะครับช่องให้แม่นๆนั้นนะครับประจักษ์จริงๆอ่าเรามาเดินนะครับหลังจากเราเจอสี่ตัวหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าจะดึงออกมายังไม่ไม่ดึงนะครับอาจารย์ไม่ดึงนะครับเพราะตรงนี้มันมันอ่ายังไงครับเพราะเรายังต้องเดินไปอีกคู่หนึ่งนะครับว่าสี่ก็คู่กับอะไรนะครับเพราะตอนนี้เราได้สอง สี่อยู่ใช่ไหมครับเนี่ยมันได้คือได้สอง สี่ หนึ่งนะครับได้ตัวเดียวนะครับเนี่ยสอง สี่ หนึ่งนะครับอ่าถ้าเอาหนึ่งมาเสียบนะครับก็ท่านลองลองพิจารณาดูครับแต่ทีนี้เราจะเดินไปนะครับห้า หก เจ็ดอย่างเงี้ยนะครับคุณครับแล้วก็ดูนะครับสอง สาม สี่เนี่ยนะครับเราชอบไม่เหมือนกันนะครับคุณครับบางท่านก็ชอบถ้าไม่มีสองถึงจะเป็นเจ็ด สี่ หนึ่งนะครับถ้าไม่มีสองถึงจะเป็นเจ็ด สี่ หนึ่งนะครับเก้า สี่ หนึ่งได้เลยนะครับเนี่ยก็คือสี่ หนึ่งอยู่ตรงนี้แต่เดี๋ยวนี้เลขเขาชอบดึงกลุ่มแต่มาเมื่อที่แล้วไม่ดึงกลุ่มนะครับคุณครับเนี่ยต้องไปเอาสองกับเจ็ดเอาตัวแทนตัวเกิดนะครับอย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยเรามาหลงตัวนี้นะครับว่างวดนี้มันจะเก้ามากับสี่ยังไงครับเก้า สอง สี่แล้วก็จัดไปแล้วแต่ทีนี้เราจะมาฟันตัวนี้นะครับนี่เป็นการชอบส่วนตัวนะครับคุณครับเนี่ยอ่านะครับเนี่ยเราชอบตัวนี้นะครับก็คืออ่า อ่าเราเจ็ดมาเสียบก็ออกไปแล้วนะครับอ่าสอง เก้า เจ็ดทีนี้ก็เลยเหลือตัวเดียวนะครับเนี่ยก็เหลือตัวนี้นะครับเนี่ยสอง สี่เพราะคู่อีกคู่หนึ่งมันได้สอง สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า หนึ่งอ่ามาแบบนี้เลยนะครับเท่ากับเลขเราได้งวดนี้นะครับถ้าจะไปดูในใบ เลขของเรานะครับมันไม่มีสี่ เจ็ดถ้าเพราะเลขเดี๋ยวนี้เขาชอบบอกอย่างนี้นะครับเนี่ยเจ็ด เก้าแต่เราไม่มีเจ็ด สองเห็นไหมครับก็ลองลองบิดเอานะครับอาจารย์เขียนไว้อย่างนี้นะครับ อ่าเจ็ด อ่า สอง สี่อ่านะครับหรือจะออกตัวตัวเดิมตัวกลับก็เป็นอะไรครับ อ่าสี่ เจ็ด สองออกแล้วนะครับบางทีเลขมันออกตัวเดิมเลยนะครับนี่คือเลขเบิ้ลนะครับเลขเบิ้ลตัวเก่านะครับคุณลองลองกลับดูนะครับลองกลับดูถ้าเอาสี่ขึ้นหลักร้อยนะครับทีนี้มันก็ต้องเป็นสี่ สอง เจ็ดเหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะครับถ้าสี่ เจ็ด สองก็ตัวเก่าเลยนะครับคุณครับเลขกับบางครั้งมันนะครับเอาข้างบนมาออกข้างล่างข้างล่างออกข้างบนมันแล้วแต่นะครับเพราะเลขในวง ล้อสิบหลักนั้นเราไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะไปเคลื่อนตรงไหนมันจะไปลงตรงไหนนะครับก็เราได้อย่างนี้นะครับสูตรนี้นะครับเราก็ฟันไปตัวนี้นะครับเพราะคิดว่าสองเก้าก็เพิ่งออกไปหยกๆนะครับจะมาออกย้อนเราอีกแล้วก็นะครับตอนนี้นะครับก็คือจะเป็นเลขชุดเดียวนะครับก็คือนี่นะครับอันนี้จริงมันวิ่งขึ้นไปตัวบนเห็นไหมครับเนี่ยแต่ทีนี้ตัวบนตัวล่างมันมาทั้งสองตัวแล้วเราก็มึนงงนะครับคุณครับเราก็จัดไปแล้วนะครับ นะครับจัดไปแล้วคุณครับหลายชุดหลายแนวสองอาทิตย์เต็มๆแล้วนะครับก็อีกวันเดียวนะครับอีกวันนะครับหวยก็จะออกอีกแล้วนะครับแล้วก็จะต้องมาลุ้นกันนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับชุดนี้นะครับไม่ทราบว่านะครับมันจะถูกอกถูกใจท่านตามเขียนโลโก้แบบปลอบใจคุณคุณให้ท่านสุขใจบ้างนะครับบางท่านก็เคร่งเครียดนะครับคุณครับอย่าเคร่งเครียดเลยครับคุณครับถ้าหากว่าเราไม่ถูกอกถูกใจเนี่ยเราชมเพื่อความบันเทิงไปก่อนนะครับชมเพื่อความบันเทิงไปก่อน อ่าบางท่านนี่นะครับก็อยากได้นะครับสูตรวิ่งสูตรอะไรแบบนี้นะบางท่านก็เห็นบางท่านก็บอกว่าทำไมไม่ลงสองตัวไม่อะไรคุณครับมันเกิดความไม่แน่นอนใจเนี่ยอาจารย์จะไม่ไม่เอาเลยนะครับคือมีเลขผิดบ้างถูกบ้างจะไม่เอาเลยนะครับก็ต้องเอาถูกก็ถูกแบบนี้นะครับอย่างเช่นตัวนี้มันวิ่งขึ้นตัวบนตัวนี้มันได้ตัวล่างตัวนี้มันขึ้นตัวบนตัวนี้มันลงมาเห็นไหมครับอย่างนี้นะครับมันเป็นฟันปลาแบบแบบปลาตะเพียนนั่นแหละครับแต่ปลาตะเพียนงวดที่แล้วของเราเราก็ช็อกไปเลยนะครับเพราะอ่าเราจับไปอะไรนะครับเก้าหนึ่งสองมันออกเก้าเจ็ดสองอ่ะคุณครับเจ็ดกับหนึ่งแท้ๆนะครับเราไปเอาคู่เก้าหนึ่งเนี่ยนะครับมันคู่เจ็ดเก้าอยู่แล้วอ่าคุณครับนี่คือความจริงนะครับนี่ความจริงนะครับความจริงที่เราจะนำมาเพื่อให้คุณคุณได้เป็นแนวทางนะครับมันออกหรือไม่ออกนั้นยังไงนะครับก็มันแล้วแต่นะครับแล้วแต่ดวงของเราจริงๆนะครับมันขึ้นอยู่กับดวงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่านะครับสูตรตัวนี้นะครับอาจจะเป็นประโยชน์กับท่านบ้างนะครับถ้าหากว่าไม่ถูกใจเลยอะไรก็ปล่อยวางนะครับคุณครับชมเพื่อความบันเทิงไปก็แล้วกัน สวัสดีนะครับ